วัชรปรัชญาปารมิตาสูตร บทที่ 7 ไล้ลับไล้วาจา ตอนที่ 1 ในบทก่อนได้กล่าวว่า พระพุทธไม่อาจเห็น ธรรมไม่อาจยึด ซึ่งสองประเด็นนี้อาจทำให้เกิดคำถามขึ้นว่า ในเมื่อพระพุทธไม่อาจเห็นแล้ว พระสูตรนี้ใครเป็นผู้ตรัส หากธรรมไม่อาจยึด แล้วผู้ที่ได้ธรรมนั้นคือใคร สำหรับปัญหาเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาของปุถุชนที่คิดว่าจะต้องมีสิ่งที่ได้จึงจะเรียกว่าได้ ต้องมีธรรมที่ได้รับจึงจะเรียกว่าธรรม โดยหารู้ไม่ว่า อันธรรมนั้นคือธรรมที่ไม่อาจเปรียบ ไม่อาจเห็น เป็นสิ่งที่ไม่อาจประมาณโดยรูปลักษณ์วัตถุ ในเมื่อเป็นสิ่งที่ไม่อาจเปรียบ ไม่อาจเห็นได้แล้ว ไยยังมีสิ่งใดให้ได้กันอีก แต่ก็อาจมีคนฉลาดอีกประเภทหนึ่งที่จะบอกว่าได้ด้วยใจ แต่การที่ได้ด้วยใจนั้น แท้จริงก็ยังเป็นอัตตาทิฏฐิที่มองไม่เห็นอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเราจะเรียกว่า เครื่องกั้นแห่งการสามารถรู้ หรือเรียกว่าปัญญาอาวรณ์ ซึ่งก็คือกิเลสอาวรณ์กั้นปุถุชน ปัญญาอาวรณ์กั้นพระโพธิสัตว์นั่นเอง ดังนั้นสำหรับการไล้ลับที่กล่าวถึงในบทที่ 7 นี้ จึงหมายถึงการขจัดเครื่องกั้นแห่งกิเลสและปัญญานั่นเอง จึงกล่าวได้ว่า ในตอนที่ยังไม่แจ้งก็ควรอาศัยวาจาอักษร แต่ครั้นได้แจ้งแล้ว วาจาอักษรล้วนไม่ถูกต้องทั้งสิ้น สำหรับการแสดงธรรมแห่งพระตถาคตนั้น บางครั้งก็บอกว่ามีการแสดง บางครั้งก็บอกว่าไร้การแสดง ทั้งนี้เพราะต้องการจัดยาบำบัดตามอาการของโรคเท่านั้น โดยพระตถาคตหาได้มีการตรัสสอนที่ตายตัวไม่ แต่หากผู้สดับได้เกิดความเข้าใจตามวาจาอักษรแล้ว ก็จะเกิดเป็นการยึดอยู่ในการมีและการไร้ ซึ่งยังคงเป็นอาการป่วยแห่งธรรมทิฏฐิอยู่ดี หรือก็คือการที่ยังสามารถพูดกล่าวด้วยวาจา ล้วนยังคงไร้แก่นสารที่แท้จริงนั่นเอง และในส่วนไร้วาจาที่ได้กล่าวถึงในบทนี้นั้น โดยแท้แล้วคือต้องการทำลายเครื่องกั้นอันเกิดจากวาจาและอักษร ฉะนั้นในพระสูตรจึงมีการสดุดีเช่นนี้ว่า หากมีใจล้วนคือมายา ไร้ยึดติดจึงเป็นจริง หากแจ่มแจ้งในไม่ใช่อธรรม จึงเสรีพ้นหกอยันตนะ